สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำหอยดองหวานกันนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หอยดองหวานของเรานะคะ ในกระทะนี้ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ 400 กรัมนะคะ แล้วก็ น้ำปลานะคะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ ดอกเกลือค่ะ ดอกเกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้เดือดค่ะ ใส่น้ำไปครึ่งถ้วยนะคะ น้ำเปล่านะคะ ครึ่งถ้วย น้ำตาลจะได้ละลายเร็วๆนะคะ เราก็เคี่ยวน้ำตาลนี่นะ สัดส่วนของเรานะ อยู่ในกระทะนี้นะคะ แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลไปให้เหนียวนะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ ขณะที่รอน้ำตาลนะคะ ตอนนี้เราก็มาดู หอยของเรานะคะ ดูหอยนะคะ วันนี้เป็นหอยแมลงภู่นะคะ ตัวสวยค่ะ อ้วนดีนะคะ สดใหม่นะคะ หอยแมลงภู่ 1 กิโลนะคะ รอให้เขาเดือดค่ะ ให้น้ำตาลเหนียวๆสักนิดหนึ่ง เพราะว่าเวลาหอยลงไปในน้ำตาลนะคะ น้ำหอยนี่ก็จะออกมาค่ะ นะคะ คือเราต้องใช้น้ำตาลเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาดองเนี่ยเราต้องให้น้ำตาลเนี่ยท่วมหอยนะคะ มันถึงจะแซ่บดีนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ทำกินเองนะคะ สะอาดและปลอดภัยค่ะ แต่เวลาซื้อหอยนี่เราต้องเลือกหน่อยนะคะ ว่าหอยของเรานะสดหรือเปล่านะคะ เราต้องเลือกเอาเจ้าที่สดๆนะคะ เดือดแล้วนะคะ น้ำตาลนะคะ เดือดแล้วค่ะ เวลาเราเคี่ยวน้ำตาลเราจะไม่ใส่น้ำลงไปเยอะนะคะ เพราะว่าน้ำ เราต้องการน้ำตาลแบบข้นๆค่ะ จะได้ไม่ต้องเคี่ยวนานนะคะ ง่ายๆไม่ยาก ดองสัก1คืนนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ แต่ถ้าทำเสร็จแล้วกินเลยมันก็ได้ แต่ว่ามันจะสู้ดองไม่1คืนไม่ได้ หรือว่าดองไปสัก 2-3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะดีค่ะ เห็นไหมคะ น้ำตาลเดือดแล้วนะคะ มามีฟองใหญ่ๆ ฟองเล็กๆผสมกันนะคะ เหนียวขนาดไหนถึงจะเอาได้ ก็เดือดไปสักประมาณสัก 10 ถึง 5 ถึง 10 นาทีนะคะ แล้วก็เอามือแตะๆนะคะว่าหนึบๆก็ใช้ได้ค่ะนะคะ จากนั้นนะคะ พอน้ำตาลเราใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะเทหอยใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คนค่ะ ฟังลูก เราก็ใช้ทัพพีเนี่ยนะคะ คนหอยนะคะ ให้หอยเขาสุกนะคะ ให้หอยตัวสุกก่อนนะคะ ต้องเอาทัพพีจับไว้มือหนึ่งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกระทะมันดิ้นนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วรอให้เขาเดือดค่ะ จนหอยปากอ้านะคะ เดี๋ยวพอสุกแล้วเขาจะอ้าปากค่ะ นะคะ พอหอยอ้าปากนี่ก็แปลว่าหอยเขาสุกแล้วนะคะ แล้วก็คนไปอีกสักนิดหนึ่ง นะคะ นะคะ ดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆนะคะ เราทำกินเอง สะอาดและปลอดภัยนะคะ ดองคืนเดียวนะคะ อร่อยค่ะ เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ ตอนนี้ไฟแรงได้นะคะ ให้ไฟแรงได้ค่ะ เดือด ขณะที่รอหอยนะคะ รอหอยก็เดือดค่ะ เดือดแล้วนะคะ เริ่มอ้าแล้วค่ะ เริ่มปากอ้าแล้วค่ะ กระทะเราจะวิ่งค่ะ เราต้องเอาผ้าจับหัวกระทะหน่อยค่ะ วันนี้หอยตัวสวยมากเลยนะคะ คุณผู้ชม ดูนะคะ หอยของเรา น้ำตาลที่เหลือเนี่ยเราก็ใช้อะไรไม่ได้นะคะ แต่ว่าการดองหอยเราต้องให้น้ำตาลเยอะๆไว้ค่ะนะคะ ต้องให้น้ำตาลเยอะไว้หอยเราถึงจะแซ่บนะคะ ถ้าน้ำตาลน้อยๆหอยเราก็ไม่อร่อยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้เขาเดือดขึ้นมาอีกค่ะ นะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบหวานมากนะคะ ก็ ใช้วิธีว่า ดองเสร็จแล้วก็กินเลยก็ได้ค่ะ แต่ต้องทิ้งไว้สัก2ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบแซ่บๆมากก็1คืนค่ะนะคะ เลือกเอาตามชอบใจนะคะ เห็นไหมคะว่าหอยเนี่ยเริ่มอ้าปากมาแล้วนะคะ อย่างนี้แปลว่าสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้เขาเดือดอีกสัก2พุ่งนะคะ เดี๋ยวให้ตัวอ้าๆหน่อยค่ะ จะให้ดูตัวอ้วนดีนะคะ หอยวันนี้นะคะ หอยอ้วนดีค่ะ ค่ะ ให้เดือดพุ่งๆหน่อยนะคะ เดือดอีกสักแป๊บนึง ให้เดือดสัก2พุ่งก็พอค่ะนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม หอยของเราตัวสวยนะคะ นี่นะคะ แดงดีนะคะวันนี้ ตัวสวยมากเลย พักไว้ก่อนค่ะ พักไว้ในจานก่อน แม้ฟูขึ้นมาแล้วค่ะ ฟูขึ้นมาแล้ว ถ้าอยากแซ่บๆนะคะ ก็กินตอน1คืนนะคะ แต่ว่าถ้าอยากกินไม่หวานมากนะคะ อันนี้ต้องรสต้องหวานเค็มนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ อย่างนี้แปลว่าของเราใช้ได้แล้วนะคะ เราจะดับไฟนะคะ ตัวสวยนะคะ หอยอ้วนค่ะวันนี้ อ้วนดีค่ะ จับเปิดหน่อยค่ะ ตรงที่เป็นซังเราก็ไม่เอานะคะ เราไม่กินเราก็ตัดออกได้ค่ะ นะคะ เสิร์ฟใส่จานหน่อยนะคะ ถ้ากินตอนนี้มันจะไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ รออีกสัก2ชั่วโมงและ1วันนะคะ ก็จะอร่อยค่ะ นะคะ เดี๋ยวกินเย็นกันเลยนะคะ คุณผู้ชม กินกับแกงส้มกันนะคะ กินหวาน กินเปรี้ยวๆแล้วก็หวานๆนะคะ แกงส้มอร่อยค่ะ นะคะ แก้ม กินแก้มนะคะ อร่อย อ้วนดีค่ะ วันนี้หอยอ้วน มันก็หายากนะคะ ฝอตลาดจะมีให้เราอะค่ะ หายากเหมือนกันหอยอะ หอยสวยๆนะ มันหายาก เต็มคำดีค่ะวันนี้ จัดเสิร์ฟนะคะ เสิร์ฟนะคะ หาตัวแดงๆหน่อย หอยที่ดีจะต้องตัวแดงนะคะ ข้างในนะคะ แล้วอ้วน ขาวๆมันก็ได้อยู่ แต่ว่าเราไม่สามารถเลือกตัวแดงๆได้หมดหรอกค่ะ นะคะ เขาจะขายผสมกัน มันก็อร่อย แต่ว่าถ้ามันจะสู้แดงไม่ได้ แดงจะอร่อยกว่า นะคะ วิธีการกินหอยเราต้องกินให้เป็นนะคะ เอาละค่ะ หอยดองหวานของเรานะคะ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ทิ้งไว้1คืนนะคะ แล้วให้กินนะคะ ถึงจะอร่อยนะคะ แซ่บดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ กดไลค์และแชร์ให้เราด้วยค่ะ หอยนะคะ หอยดองหวานนะคะ อร่อยค่ะ ทำกินเองนะคะ ทำเองกินเองนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะคะ ติดตามให้เราด้วยค่ะ ติดตามนะคะ ติดตาม